คะเออ
ครับ
มาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องนอกจากวันนี้นะครับประชาชนจะไปเวียนเทียนกันเยอะแล้วนะครับยังมีนักแสดงนะฮะยกทัพไปทำบุญครอบครูวันวิสาขะด้วยครับ นี่เลยนะครับถือเป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับที่เหล่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยครับต่างให้ความสำคัญกับวันวิสาขบูชาอย่างมากนะครับและไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปเท่านั้นที่เข้าวัดทำบุญเวียนเทียนกันครับเหล่าคนบันเทิงนะครับก็ให้ความสำคัญกับวันนี้เช่นเดียวกันถูกไหมครับน้องหญิงครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยวันนี้เหล่านักแสดงช่องเจ็ดอาทิเคลลี่ธนภัทร เขตฐานทัพ มิกทองระยา เอกรังสีโรจน์ นกอุศนี ไม้ภัทรเดช โบเมฆลาดาวมยุรี และนักแสดงอีกหลายท่านยกทัพ ร่วมกันทำบุญในวันวิสาขบูชา และถือฤกษ์ดีวันนี้ ครอบครูเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองอีกด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็รู้สึกอิ่มบุญกันนะครับ ก็ได้มาไหว้ครูและครอบครูก็ในฐานะนักแสดงก็ เราก็อยากจะได้มาครอบครูทุกปีอยู่แล้วนะครับที่วัดไผ่ล้อมหลายๆคนก็คงได้มาบ่อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีบางคนที่ได้มาครั้งแรกนะครับ
ชาวพุทธของเราก็จะมีเวียนเทียนตอนเช้าก็จะไปทำบุญที่วัดนะครับผมแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมไปร่วมกันเวียนเทียนครับผมก็เป็นการจะลงพระพุทธศาสนาของเราครับพิธีไหว้ครูเนี่ยเป็น พิธีอันเป็นสิริมงคลแก่พวกเราชาวศิลปินทุกท่านนะครับผมเอ่อเป็นการมาขอพรจากครูมาขอพลังมาขอวิชาทำกันทุกปีนะเพื่อความเป็นสิริมงคลก็วันนี้น้องๆหลายๆท่านก็เพิ่งมาก็ขอให้น้องๆตั้งใจในการที่จะไหว้ครูด้วยแล้วกันนะครับ
เป็นครั้งแรกด้วยที่มาร่วมพิธีที่นี่ก็แบบรู้สึกแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพิธีที่แบบว่าดูแบบศักดิ์สิทธิ์มาก
คือวันนี้เราก็ได้ครอบครูแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับรักษาแล้วก็ตั้งใจในหน้าที่การงานและความเป็นนักแสดงทุกคนเลยนะครับก็ ขอให้น้องๆทุกคนก็ประสบความสำเร็จนะครับในการเป็นนักแสดงด้วยนะครับ
แหม
มาครับ